ลูกบอลที่ 6 ตรวจสอบหลักประกันสัญญาและจัดทำสัญญา คลิกเข้าไปที่ลูกบอลที่ 6 ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง คลิกดำเนินการขั้นตอนต่อไป มีข้อความถามว่าต้องการดำเนินการขั้นตอนต่อไปใช่หรือไม่ ให้กดโอเคเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปในลูกบอลที่ 7 คลิกเข้าไปที่ลูกบอลที่ 7 ข้อมูลสาระสำคัญในสัญญา จากนั้นคลิกรายละเอียดทับแก้ไข ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง คลิกนำข้อมูลแสดงบนเว็บไซต์ ขึ้นข้อความต้องการนำข้อมูลแสดงบนเว็บไซต์ใช่หรือไม่ให้กดโอเค จากนั้นคลิกดำเนินการขั้นตอนต่อไป มีข้อความว่าต้องการดำเนินการขั้นตอนต่อไปใช่หรือไม่ ให้กดโอเค เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปในลูกบอลที่ 8 ค่ะ